ริ่มต้นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของ YouTube นะคะ มาที่หน้า YouTube ของเพื่อนๆนั่นเองนะคะ จากนั้น จากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ปุ่มไอคอนตรงนี้นะคะ ปุ่มโปรไฟล์ของ YouTube ของช่องเพื่อนๆนะคะ ก็คลิก แล้วก็ไปที่ YouTube Studio นะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปฟันเฟืองนะคะ อยู่อันดับที่สามเนาะ ก็ให้เราเข้าไปที่ YouTube Studio นี้นะคะ อ่า พอเราเข้ามาแล้วนะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆ นะคะ แล้วก็ให้สังเกตตรงที่แถบเครื่องมือด้านซ้ายนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะคะ ตรง Audio Library นะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างสุดเลย ก็ให้คลิกตรงนั้นนะคะ จากนั้นนี่ล่ะค่ะ YouTube ก็จะปรากฏแหล่งข้อมูลนะคะ แหล่งรวบรวมเพลงต่างๆ ไว้ให้เราสามารถดาวน์โหลดเพื่อไปใช้งานได้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นี่เพื่อนๆก็สามารถกดฟังได้นะคะ สมมติว่าเราอยากได้แนวเพลงประมาณว่าเพลง dance dance หน่อยใช่ไหมคะ เราก็จะฟิลเตอร์เอาแค่เพลง dance อ่า ทีนี้เราก็กดฟัง dance ไหมเนี่ย อ๋อ มัน inspirational คือมันมีหลายแนวนะคะ อันนี้เราสามารถเลือกมูดได้ด้วยนะ นอกจากประเภทดนตรีแล้ว นอกจากประเภทดนตรีแล้วนะคะ ที่เราสามารถกดฟิลเตอร์ได้ เราสามารถฟิลเตอร์ได้หมดเลยนะคะ ฟิลเตอร์ อารมณ์เพลง ฟิลเตอร์ศิลปิน ว่าอยากได้ใครนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นช่วงเวลา จะเอาเวลาจากน้อยไปมาก หรือมากไปน้อยก็ได้นะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆชื่นชอบเพลงไหนนะคะ ก็ อ่า สมมติว่าเรากดฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเพลงนี้ สมมติว่า สมมติว่าเพื่อนๆกดฟังแล้วชอบเพลงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถกดดาวน์โหลดได้ที่นี่เลยนะคะ แล้วระบบก็จะดาวน์โหลดมาให้เรา เรียบร้อยค่ะ เพลงก็จะมาอยู่ที่เครื่องของเราเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลย การใช้งานคือง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดู เพื่อนๆลองไปลองลองไปค้นหาดูเผื่อมีเพลงที่ถูกใจและสามารถนำไปใช้เข้ากับวิดีโอของเพื่อนๆได้นะคะ แต่ทีนี้แอมจะบอกข้อสังเกตนิดนึงนะคะสำหรับเพลงไหนนะคะที่เป็น เป็น license type ที่เป็น YouTube แบบนี้คือเราสามารถนำไปใช้โดยที่ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้เครดิตหรืออะไรใดๆเลยนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลย แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพลงนั้นที่เพื่อนๆต้องการเป็นลักษณะแบบนี้สักครู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเพลงนั้นเป็นลักษณะประมาณนี้เป็น ซี ซี อย่างนี้ค่ะ หมายถึงว่าเราจะต้อง copy attribution เขาไปวางใน description ของวิดีโอเราด้วยนะคะ นี่ก็คือ copy ไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ไปวางตรง description ของวิดีโอเรานะคะ นั่นเองค่ะ ก็คือมีแค่นี้ การใช้งานเพลงก็ง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทดลองใช้กันดูนะคะ เผื่อชอบยังไงก็หวังว่าวิดีโอสั้นๆนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ